โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่สิบได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณสิบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูณสิบเรียบร้อยคุณผู้ชม เอาไม้ที่สี่ สีแง่แก่แน่นอน โอเคจ่ายเฮ้ยเอเอเข้าสวย คิวเป็นปืนว่ะโอ้โหรอกันเต็ม โอเคครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win สล็อตกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาเรามาเล่นเกมนี้เลย Wild Money Showdown อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคุณดูตอนนั้นเรามีกำไรมาหมื่นหนึ่ง เกมนี้มันซื้อได้ที่เท่าไหร่วะ อุ้ยอย่าบอกว่าซื้อ bet สี่ร้อยได้ ซื้อได้ว่ะ ไม้สามหมื่นว่ะ ไม่ไม่ใจไม่ใจถึงไม่พอ โอเคฮะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะคนดูนะเราจะซื้อ bet สองร้อยไม้หมื่นห้าซื้อไป ถ้าเจ๊งเราก็จะได้ประมาณสี่ไม้โอเคลุย เกมนี้มันจะดีนะเวลาซื้อฟีเจอร์มันจะเริ่มต้นที่คูณแปดนะแล้วคูณสูงสุดอยู่ที่พันยี่สิบสี่ แต่ไม่เคยไปถึงสักทีเต็มที่ก็ร้อยยี่สิบแปด นั่นคือสุดๆแล้ว เฮ้ยแต่ร้อยยี่สิบแปดก็กำไรหนักอยู่นะ อะไรไปยาวไป โอเค A จ่ายฮะ มี K ต่อหุ้ยหมวกแถวหนึ่ง ได้เลิกเลยนะ ถ้าหมวกมาแถวหนึ่งคือได้เลิกนะคนดูโอ้โหไม่มา ไปต่อฮะไปต่อ เงียบว่ะโดนไม้แรก ตามสูตรฮะ โดนครับผม อ่ะไปไม้ต่อไปกันเลยคนดูไปกันอย่าง รวดเร็วและว่องไว ซื้อไป อีกหนึ่งไม้เอาให้รู้แล้วรู้รอด เอออะไรไป อย่างนะฮะอย่างนะฮะ เออเอเข้าสวยเฮ้ยเป็นวายเชื่อมสวยขอแถวไม่จ่ายไอ้เชี่ยถ้าดอกนี้จ่ายนะคนดู ไม่ปืนก็หมวกอะดอกเนี้ยรู้เรื่องเลย แต่ไม่จ่ายว่ะ โอ้โหยัง สภาพอะ เตรียมทุกดอกแล้วบอกพวกกัน ไปต่อฮะซื้อ เราต้องไปต่อนะ จังหวะนี้ ไปให้สุด เราหยุดที่ดูสลิป มาคูณแปดเรา โอ้โหถ้าไม้นี้ไม่ได้ก็ขอให้มันถึงสามหมื่นแล้ววะเพื่อน จะไป all in แม่งเลย จบๆไปเลย อี พี นี้จะได้ไม่ต้องทำต่อ โอ้โห สภาพ กดอยู่ไปดี โอ้ไม่มา เรียบร้อยคนดู all in ก็ไม่ได้ด้วย อาจารย์ โอเค ได้เค แล้วไงอะ ถึงไหม โอ้โห ไม่ถึง โอเค ได้ all in คนดู ได้เล่นไม้สามหมื่นอยู่นะ มา เดี๋ยวไปไม้สามหมื่นกันเลยแล้วกันนะ กดไปสักทีสองที เอาโอ้ นิ้วเป็นอะไรเนี่ย ทีแรกกดไป ถ้ามันไม่ได้ก็ตามนั้นนะคนดูนะ ไม่ได้มันคือไม่ได้อะ ลุย ไม้สุดท้ายท้ายสุดของเรา ไม้ที่สี่ สีแง่แก่แน่นอน โอเค จ่ายเฮ้ย เอ เอเข้าสวย คิว เป็นปืนว่ะ โอ้โห รอกันเต็ม รอกันเต็มมาอยู่ ไหล เออ คูณ คูณถึงไหม นึกว่าได้ใช้สองร้อยห้าสิบหก แต่โอเคคนดู มาว่ะ เฮ้ย เข้าถูกจังหวะก็โอเคอยู่นะ ไหลเปล่า เฮ้ย สวย ไหลต่อเปล่า โอเค แถวหนึ่ง เคแถวหนึ่งเท่านั้น เคแถวหนึ่งเท่านั้น ไม่ไหลต่อ แต่โอเคอยู่ ใหม่สองหมื่นเก้า ไอ้ปานหมุนที่เหลือของเราว่าไงเพื่อน โอ้โห น้อยนิดเหลือเกิน ถ้าเป็นตัวอักษรมันจ่ายถูกไงคุณดู มันก็เลยแบบ เหมือนมันจะคืนทุนยากอะแต่ถ้าเป็นตัวแพงนะ พวกปืน พวก หมวก พวกคาวบอยเงี้ย ขวดเหล้าเงี้ย ว่ามันโอเคอยู่ จ่ายได้ดี แต่เปิดนี้มีกำไรแล้วเปิดนี้ก็ให้เราได้เลิก สวยๆ แสนห้าว่ะ สวยฮะ โอเคฮะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการลงคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ